สนับสนุนโดยบางกอกคิสไว้วางใจเราดั่งลูกน้อยไว้วางใจคุณ โทร ศูนย์ สอง ห้า สาม ศูนย์ เก้า หก สาม หนึ่ง ดับเบิลยู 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 ดอท บางกอกคิสกรุ๊ป ดอท คอม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการแล้วนะคะ ช่วงนี้จะจ๋ามีข่าวดีค่ะสำหรับครอบครัวที่กำลังประสบภาวะการมีบุตรยากค่ะ เราจะมาไขข้อข้องใจกันนะคะ ถึงสาเหตุแล้วก็วิธีการแก้ไขน่าสนใจทีเดียวค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทางรายการจะมาไขข้อข้องใจเรื่องภาวะผู้มีบุตรยาก โดยนายแพทย์หม่อมราชวงศ์ทองทิพย์ทองใหญ่ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการรักษาภาวะผู้มีบุตรยากและวัยเจริญพันธุ์ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับ
เคยได้ยินมาว่าการรักษาผู้มีบุตรยากมีด้วยกันหลายวิธี เช่น IUI Gift อิกซี่ อิมซี่ IVF และ Blastocyst Culture วิธีไหนที่เหมาะสมสำหรับผู้ที่มีปัญหาทางด้านมีบุตรยากคะ
การรักษาผู้มีบุตรยากเนี่ยมีอยู่หลายวิธีด้วยกันนะครับ แต่ละวิธีนั้นเนี่ยจะให้ผลสำเร็จเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าสาเหตุของผู้มีบุตรยากนั้นมาจากสาเหตุอะไร เรามักจะแบ่งกลุ่มการรักษาเป็นสองกลุ่มครับ โดยใช้ท่อนำไข่เนี่ยเป็นตัวตั้ง ถ้าท่อนำไข่ผิดปกติ เราก็มักรักษาโดยเหมือนกับการไม่ต้องใช้ท่อ การไม่ต้องใช้ท่อหมายถึงว่าการกระตุ้นไข่แล้วเจาะไข่ออกมาปฏิสนธิกับอสุจิของคุณผู้ชายภายนอกร่างกาย ก็สามารถจะฝังตัวแล้วก็ตั้งครรภ์ได้ ในกลุ่มที่สองครับ ในกลุ่มที่ท่อนำไข่ปกติ เราอาจจะใช้วิธีการฉีดเชื้ออสุจิเข้าไปให้ในวันไข่ตก หรือการทำกิฟต์ก็คือการเอาไข่ออกมาเจอกับเชื้ออสุจิภายนอกร่างกาย แล้วใส่กลับคืนเข้าไปในท่อให้ ก็สามารถจะตั้งครรภ์ได้ เพราะฉะนั้นการเลือกวิธีที่เหมาะสมเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าสาเหตุของแต่ละคู่มีสาเหตุจากอะไร และรักษาให้ตรงสาเหตุก็สามารถจะตั้งครรภ์ได้ไม่ยากครับ
แล้วการตรวจหาสาเหตุที่คุณหมอบอกต้องตรวจอย่างไรบ้างคะ แล้วเจ็บไหมคะ
การตรวจหาสาเหตุเนี่ยเรามักจะแบ่งเป็นสามสาเหตุด้วยกัน ของคุณผู้ชายก็เรื่องเชื้ออสุจิ เราก็จะต้องตรวจว่าเชื้ออสุจิเนี่ยปกติหรือเปล่านะครับ สาเหตุที่สองก็คือเรื่องรังไข่สามารถจะผลิตไข่ได้ไหมนะครับ ซึ่งสามารถจะตรวจได้ง่ายๆครับ โดยการตรวจด้วยอัลตราซาวด์ สาเหตุที่สามนี่คือเรื่องท่อนำไข่ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการตรวจวิธีนี้เนี่ยก็คือการส่องกล้องเข้าไปดูในอุ้งเชิงกรานเลย เดี๋ยวนี้ครับไม่เจ็บแล้วครับ เราใช้ยานอนหลับฉีดให้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เสร็จแล้วใช้กล้องขนาดเล็กครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สองมิลลิเมตรเท่านั้น
คุณหมอคะ แล้วบุคคลที่ทำหมันชายและทำหมันหญิงแล้ว จะมีโอกาสมีบุตรได้อีกไหมคะคุณหมอ
สามารถจะกลับมามีบุตรได้อีกครับ อย่างเช่นผู้ที่ทำหมันหญิงนะครับ หมายถึงว่าท่อนำไข่นั้นใช้ไม่ได้แล้ว แต่เราก็สามารถจะต่อท่อที่ถูกตัด ถูกผูกหรือถูกจี้ไปแล้วกลับคืนมาได้ เรากระตุ้นไข่ เจาะไข่ออกมาเลย ผสมกับอสุจิภายนอก รักษาเหมือนกับคนที่ท่อใช้ไม่ได้แล้ว ส่วนพวกที่ทำหมันชายก็เหมือนกันครับ ก็สามารถจะเจาะเอาอสุจิออกมาจากลูกอัณฑะ หรือจากท่อนำเชื้ออสุจิได้โดยตรง เอาเชื้อมาข้างนอกเลย แล้วใช้เชื้อตัวเดียวครับ ฉีดเข้าไปในเซลล์ไข่ เพื่อให้เกิดการปฏิสนธิ เลี้ยงเป็นตัวอ่อน แล้วเอาตัวอ่อนนั้นเนี่ยครับ ใส่กลับเข้าไปในโพรงมดลูกให้ตั้งครรภ์ได้เลย
สุดท้ายนี้อยากให้คุณหมอฝากไปยังคู่สมรสผู้ที่มีบุตรยากสักนิดนึงนะคะ
ผมอยากจะฝากถึงผู้ที่มีบุตรยากทุกคนนะครับ ว่าปัจจุบันนี้การแพทย์สามารถจะหาสาเหตุได้ แล้วก็ช่วยรักษาปัญหาต่างๆที่มีอยู่ได้ ที่สำคัญที่สุดนะครับ คือทุกท่านต้องทำความเข้าใจว่าสาเหตุคืออะไรนะครับ แล้วคุณหมอเนี่ยแนะนำวิธีการรักษาอย่างไร เมื่อเราเข้าใจแล้วก็จะช่วยลดความกังวลในคุณพ่อคุณแม่ได้อย่างมาก ดังนั้นความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วครับ
วันนี้ทางรายการได้รับสาระและความรู้จากคุณหมอมากมาย ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ